สวัสดีค่ะ อยากถามความเห็นทั้ง3ท่านระหว่าง S&P 500 กับ Nasdaq ควรถือกองไหนมากกว่าจะขายหาเงินไปทัวร์จีนค่ะ แน่ เอาสิ เอาสิ
ผมให้คุณพีทก่อนเลยครับ
คุณพีทปิดไมค์ไว้อยู่ค่ะแป๊บนึง
คุณพีทปิดไมค์
ผมเชื่อผมเดาคำตอบคุณอ้นได้ ผมเลยขอชิงตอบก่อนละกัน
เอาเลยครับ <laughs>
ไปค่ะ
<laughs> เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณอ้นจะแนะนำตัว Nasdaq ฮะแต่ว่าส่วนตัวผมจะแนะนำตัว S&P 500 เพราะว่า แม้ปัจจุบัน S&P 500 จะมีความเป็น tech มากขึ้นก็ตามจากพวกตัวใหญ่ๆอย่าง Apple อย่าง Microsoft มันติดตัว top มากขึ้นเรื่อยๆ และมีสัดส่วนเมื่อเทียบกับในส่วนของตัว S&P 500 มากขึ้นเรื่อยๆ แต่การถือของ S&P 500 เนี่ยครับมันจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่ายังไงดี ได้ผลจากการกระจายการลงทุนที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ตลาดพุ่งขึ้นแรงๆ ตัวนี้ขึ้นเบากว่าแน่นอนครับผม แต่ถ้าในขณะเดียวกัน ถ้าตลาดปรับตัวลงแรงๆ ตัวนี้ก็จะปรับตัวลงเบากว่าครับผม แต่ถ้าเราดูโมเมนตัมระยะสั้นครับ ตัวไหนมีโอกาสวิ่งต่อได้ดีกว่ากัน ก็จะเป็นในส่วนของตัว Nasdaq ฮะ ที่มีโอกาสวิ่งได้ดีมากกว่าครับผม ซึ่งถามว่าทำไมยังมีโอกาสวิ่งได้ดีมากกว่า อันนี้ขออนุญาตโยนให้คุณอ้นครับ ผู้ที่แนะนำ Tactical Call ในครั้งนี้
โอเคแค่โยนกลับไปที่คุณอ้นค่ะว่าเพิ่งทำ technical call ไปเมื่อวันจันทร์นี่ถูกไหม
ครับหมายถึง Nasdaq ใช่ไหมฮะโยนมาผมงง
ใช่ครับใช่ครับ
คือผมอะชอบ โอ้โหมาครับ
inner มาเลยอะมาแบบ inner เลย
โยนให้ขายเต็มที่เลยฮะ โยนให้ขายของเต็มที่เลย
ทำไมถึงชอบ Nasdaq คือผมมองลองอันเนี้ยคือหน้า investment ผมละคือมองยาวแล้วผมก็เลยเลือกตัวที่
อืม
growth สูงๆไปเลยอะครับ เลื
อืม
อกคือผมเชื่อว่าอ่ะผมอยู่บนสมมติฐานว่า ชีวิตหลังจากเนี้ยคุณจะไม่ได้เจอ valuation ที่ถูกยกเว้นคุณอยู่ในช่วง
วิกฤตแบบนี้
วิกฤต นะครับคุณถึงจะซื้อของที่ถูกแต่ตอนนั้นก็วัดใจกันอีกครับใจถึงหรือเปล่านะครับซึ่งผมบอกเลยว่าวิกฤต ผมเจอมาละช่วงโควิดนะครับใจล้วนๆอ่ะวัดแค่ตรงนั้นนะครับของถูกเต็มตลาดเลยแต่ใจหรือเปล่าแต่ถ้าหลังจากนั้นถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยเราเทรดกันด้วยพรีเมียมที่สูงกันมากเมื่อเทียบกับช่วงเวลาก่อนในอดีตที่ผ่านมาดังนั้นผมตัดเรื่อง valuation ในระดับหนึ่งออกไปเลยผมเลือกตัวที่มี potential ที่จะทำให้ EPS มัน growth เหนือกว่า sector อื่นซึ่งผมมองว่าหุ้น growth จะเป็นหุ้น tech มากกว่าในช่วงนี้ผมก็เลย ให้สัดส่วนหลักของพอร์ตไปอยู่กับ Nasdaq ซึ่งแน่นอนครับผมก็ต้องรับเรื่องของความผันผวนให้ได้ นะครับก็คือ ถ้าแน่นอนถ้ามีเงินแค่ก้อนเดียวผมก็คงต้องคิดมากกว่านี้ก็คือ S&P หรือผมต้องกระจายมันมากกว่านี้นะครับหรือว่า ไปลง GGG ก็ได้นะครับก็จะมีการกระจายดีโฆษณาหน่อย
อืม
นะครับก็
พูดจริง
มันต้องมากกว่านี้แต่สำหรับผมแล้วอ่ะคือเราก็ยังทำงานอยู่เรายังมี คือเงินที่ DCA ได้ต่อ นะครับก็คือห้ามตกงานนะฮะผมแปลเป็นไทยให้ นะครับ
ที่มีขอให้ทุกคนมีรายได้สม่ำเสมอเพื่อมาลงทุนกันได้
ใช่ เพราะนั้นแล้วผมจะสามารถรับความผันผวนได้ซึ่งผมต้องรู้แล้วว่าผมจะเจอความผันผวนแน่นอนนะครับมากกว่า
นะ
S&P มากกว่าหุ้น value แน่นอนแต่ผมก็ bet ไปเรื่องของ beta ให้มันสูงกว่าหรือสามารถ take alpha ได้ถ้าเกิดผมไปเจอหุ้น tech ที่มันเป็นหุ้น active อะครับ มันมี pro and con อยู่แล้วไม่ใช่ผมเลือกตัวนี้อันเดียวแล้วมันจะ
จบ
จบหรือมันจะไม่มีจุดผิดพลาดหรือมันจะโตตลอด นะครับมันต้องเตรียมใจอยู่แล้วว่าเนี่ยผมพูดเลยตั้งแต่เดือน10เดือน11มาเนี่ยไอสิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ยผมยังไม่เห็นสีเขียวอีกเลย
โทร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 กอดกอด
แต่ผมก็เข้าใจว่ามันลงเพราะอะไรมันลงเพราะเงินเฟ้อมามันลงเพราะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยผมก็แค่ต้องไฟเอาหรือรอเวลาให้ตลาดเจอความจริงเหล่านั้นให้จบซึ่งมันน่าจะจบไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วคืนนี้เดี๋ยวลุงโพเวลจะพูดอีกครั้งหลังจากที่พูดไปแล้วเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็ตลาดก็พอจะรับได้แล้วถามว่าผมทำยังไงเมื่ออาทิตย์แล้วผมก็เขียนบทให้แกไปแล้วแกก็พูดตามนั้นแล้วผมก็ต้องซื้อ
แล้ววันนี้เขียนบทให้หรือยังคะถ้าไม่ได้เขียนนะสปอยนะ
นะ ผมพูด ผมกำกับไปแล้วนะอย่าเหมือนวันจันทร์50 สตางค์นี่พอบ่อยไปบ่อยไปแล้ว
พี่ต้องพูดได้แล้วอย่างนี้หรือเปล่าคะสำหรับวันนี้
ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปติดตามตามสถานการณ์ไปนะครับ
โอเคเดี๋ยวกลับมาคำถามนี้ก่อนค่ะสรุปแล้ว S&P 500
นะครับก็ ถ้าตลาดโอเคผมก็ต้องซื้อ ก็เราก็เก็บไม้แบ่งๆไปเรื่อยๆครับพอตลาดมันโอเคแล้ว ตลาดรับกับแฟกต์ตรงนั้นได้แล้วผมก็เห็นมัน buy on dip ผมก็ทยอยสะสมเข้าไปแล้วผมก็มองยาวครับถามว่า อ่ะมันก็มีคำถามอีกว่าผมว่าทุกคนเคยเจอแหละหรือต้องมีบางคนเจอฝันร้ายคือขึ้นไปแล้วเราไม่ขายแล้วลงมาขาดทุนหรือขาดทุนกำไรเยอะ
ไม่ทัน
ผมก็ไม่ได้ถือยาวแบบนั้นนะคือผมเก็บทุนเอาไว้ผมจดทุนเอาไว้แล้วผมก็ทริมเอาเงินที่เป็นส่วนกำไรออกเวลาเห็น 10-20% นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เคยโชว์แบบ 100% ในเด้งเด้งหนึ่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมค่อยๆตอดเงินออกมา อาจจะไปลงทุนอย่างอื่นที่เสี่ยงขึ้นก็ได้เพราะผมก็มองซะว่าเงินตรงนี้เป็นเงินที่เอาตรงๆคือถ้าเทียบกับต้นทุนเวลาต้นทุนค่าแรงของเราอ่ะมันน้อยกว่าอยู่แล้วดังนั้นเงินก้อนเนี่ยสามารถเอาไปเสี่ยงได้มากกว่าอาจจะไปลงคริปโตหรือไปลงอย่างอื่นได้อันนั้นสุดแท้แต่ครับเหมือนเอาเงินไปต่อกันเรื่อยๆครับ
สรุปแล้วว่าถ้าขายระหว่าง
แต่ก็
S&P 500 กับ Nasdaq ขายอันไหนคะ
ผมชอบ Nasdaq ผมชอบ Nasdaq ไงผมก็เลยต้องบอกว่าขาย
ก็
S&P ไงครับแต่คุณพีชก็จะไม่ชอบไง
อ่า
แต่ว่า
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะผมชอบสายกระจายแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ แต่ว่าจุดเนี้ยเนื่องจากโมเมนตัมฝั่ง Nasdaq แข็งแรงกว่าไม่แน่ฮะการขาย S&P อาจจะดีกว่าก็ได้ในจังหวะนี้
ใช่เผื่อจังหวะมันลงมาอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าการขาย
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อซื้อจีนตอนนี้ล่ะ คือเขาระบุเลยนะว่าจะขายสหรัฐเพื่อไปซื้อไปถัวจีน
เดี๋ยวรอ
การทำ
ขายหรือดูจุดตาม tactical call ก็ได้ S&P ก็มี call ครับ
อ่า
ถ้าจะขาย
ใช่
อ่ะ
ก็อะไรถึงก่อนนะขายอันนั้นแหละครับเอาง่ายๆดีกว่า <laughs> เพราะจริงๆแล้วผมว่ามันไม่หนีกันมากแล้วจริงๆในช่วงหลังๆนะดังนั้นให้ตัดสินใจผมว่า based on ความชอบดีกว่า ซึ่งผมชอบ
เห็นด้วย
Nasdaq ไง ครับ
ยังไม่จบมี
ยังย้ำไม่จบนะ